รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็ กราบสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆน้าๆเพื่อนนักตกปลาครับ วันนี้ผมมาทริปกระพงป่าอีกแล้วครับ หลังมาจากเมื่อรอบที่แล้วติดใจครับมา มากระพงป่า อารมณ์อารมณ์มันได้ มันก็ สนุกแล้วมันมันมากครับ อันนี้มาบ่อ ใหญ่ไปกว่าเดิมอีกครับทริปนาโอ๊ตครับนาโอ๊ตสมยศ บ่อก็ประมาณ ห้าสิบไร่ครับ มีคันกลาง แล้วเดี๋ยวลองมาดูครับ ว่าทริปกระพงกระพงป่ารอบเนี้ย วันเนี้ย ผมจะเป็นยังไง คอยติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แถวแถวแถวนี้มีอะไรถึงอยู่เนี่ย
มีของ
ขอมีของเหรอ
แถวนี้เขามีของ
จุดรวมพลจุดรวมพล
นี่
แถวนี้เป็นที่พักใจครับ
อยู่นี่นะ
ผมก็อยู่แถวนี้แหละ เปล่าหรอกโล่งๆมันเคาะง่ายดี
อืมเดี๋ยวผมโทษนะครับ
นี่แล้วแล้วเดินเข้ามาเนี่ยหน้าตกนะตรงมุมนั้นอะเดินเข้ามาชนเลยตรงนั้นอะตรงนั้นจะเคาะง่ายอยู่คนหนึ่งน่ะ
อืมอืม ไหนไปนั่งกลางรูปอยู่ไหน นั่นน่ะนะ
แถวนู้นเลยเพราะมันไปตันตรงนู้นครับ
ครับ เนี่ยดีแล้วเดี๋ยวตั้งก่อน
จัดไปครับ กระพงป่า สนุกสนานขำๆไป เรื่องปลาไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหมพี่น้อย
ใช่ไม่ใช่ครับผมเรื่องปลาเรื่องใหญ่ครับ
เรื่องไม่ได้ปลาเนี่ยเรื่องใหญ่ไอ้เรื่องปลาไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
เดี๋ยวหาถังก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นนะครับ
พี่ออกมาจากซอยยี่สิบห้า
ขอสารตาสารยายก่อนครับ
พี่ออกมาจากซอยยี่สิบห้าพี่เลี้ยวขวามา มาออกที่
สายไฟเหรอพี่กบครับสายไฟ
ไม่เป็นไรครับ ปลาช่อนมาก่อนเลยครับ
อ่าคุ้มอ่ะ
ปลาช่อน ตอนนี้ปลาช่อนแพงกว่ากระพงอีก
ได้ไง
ต้องตีไฟแล้วกอเคาะไม่ได้ปะ ตื้นจัด หืมกินเต็มที่เลย
ปลายางซะแล้ว เนี่ยตีปลายางติดมาแล้วสองตัว
มาตรฐาน อยู่ในนั้นก่อนโลก ปลาช่อนดุวะ อุ้ย อะไรจะได้เคาะง่ายๆ ช่อนเล่นก่อนเลย แต่แล้วมายืนดงงงในดงปลาช่อน คนเยอะๆมันตื่นเนอะเนี่ย อะไร ไม่เป็นไรติดเดี๋ยวลงไปเอาเอา ติดปลานะ หลบหน่อย เข้าแล้วไอ้เหี้ยเข้าแล้วชิบหาย ทะลุแล้วทะลุแล้ว ไม่ไม่ใช่หรอก ไปแล้วไปแล้วระวังนะ อย่าแม่งขาดดีบีด้วยชิบหาย
ใคร มันเดี๋ยวอยู่นู่นเดินไปนู่น
หลังไม่อยู่อ่ะดิ นู่นออกไปนู่นแล้วนู่น วานถือกล้องหน่อยครับ เอาถ่ายถ่ายไปด้วยก็ได้ ถ่ายไปด้วยเลย เราถ้าไม่ลงขาดแน่ เนี่ยอ้อมอย่างนี้เลย หลังไม่อยู่เลยอ่ะ อ่านเห็นปะ เห็นเห็นปะ ไปนู่นนี่ครับ ถ่ายไปด้วยก็ได้เจ๊
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่น้องถ่ายอยู่
ไม่ลงขาด
มาทางนี้นะ ตรงนั้นกิ่งไม้
ไม่เป็นไร เอาเหี้ยวิ่งมานี่แกกูจะบ้าตาย ทำไมไม่เคลียร์ออกให้หมด
โอ้
เฮ้ย
โอ๊ย โอ้ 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 โอ้
ผมนิดเลยไม่เป็นไรอยู่ละอยู่ละ ขอบคุณครับเรียบร้อย ต้องลงนะหลังไม่อยู่
โอ้
ลงทุนที่ไหนเลย
โอ้
ขอบคุณครับ
โอ
มาเร็วขอ้ข้างเสาเมื่อกี้
กี่โลเนี่ย
มีห้าโลครับ มีห้าหกโลครับ โอ้โหลงทุนมากเลยรอบนี้ อมดีบีไปมิดเลย นี่ถ้าหลังขาดยังไงขาดดูผ่านดิ
ตัวเมื่อกี้ป่ะคะ
ไม่ไม่น่าใช่มันไม่น่าซ้ำ
เออ
สวยงามครับลงทุนครับ
โอ้
ขอบคุณครับ กดข้างบนครับ ครับ ยังไงก็ลงทุนต้องลงทุนนะครับยังไงก็ต้องลงครับ แป๊บหนึ่งครับพี่ โอ้โหติดแน่นเลยว่ะ เอาถ่ายก่อนก็ได้ หลักลงไปตรงในน้ำอ่ะหลักไม่ไอ้นี่ พันหลัก
โอเคครับ
ครับผม
โอ้ สี่โล
ได้
ได้อยู่นะมา
ได้
เปิดกลางไว้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมปลดเองครับ
มาแกะให้
มันมันจิ้มสองห่วงครับ
อ้าว
อีกห่วงนึงเดี๋ยวผมได้แทงที่เหงือก
โอ้โห โหใน
ใช่ เรียบร้อยขอบคุณครับ เรียบร้อย
ปลาโหดนะปลามันโหดนะ
ปลามันใหญ่ล้างไม่อยู่เลย ใหญ่จริงครับ ใหญ่จริงใหญ่จังครับ ต้องลงทุนนะพี่กบ ไม่รู้จะทำยังไง
ช่อนก็มา
ช่อนกินง่าย ผูกไว้อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ไม่มีเลย
ปลานิล
วันนี้โห ตัวใหญ่เลย โอ้โหนึกว่ากระพง ดุจะหายเลย ตีเลยลูก ตีเลยน้องนาย ไอเราก็วิ่งไปเถอะ
โอ้ปะนิน เก่งว่าตัวเล็ก
อืม
เอาแบบไม่มีเด็ดท้องไหม เอาใหม่เอาใหม่สลับไปเรื่อยๆ
ไม่มีใครติ
ครับ กลางน้ำ ตีไก่ดีนะเบียร์นะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยระวังสายนะระวังสายโทษทีโทษที ระวังทุ่นโทษทีโทษทีไฟแล้วเก็บทุ่นแล้ว โทษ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  ถ้าโดนปล่อยเลยนะโทษทีนะปลามันใหญ่ ปล่อยปล่อยปล่อยแล้ว โทษทีโทษทีเดี๋ยวผมเก็บให้ โดนแล้วครับ พอดีแบตหมดครับ ไซส์หกไซส์เจ็ด ยอด สวยงามครับไก่โอพี่ครับ ปลาป่าครับ ไป เอาเดี๋ยวมาถ่าย